บรรยากาศยามเช้าที่เมืองซำใต้นะครับซำใต้แขวงหัวพันนะครับ หกโมง นิดๆมันเหมือนฝนจะตกมันจะหลอกหรือเปล่าเนี่ยเนาะ นี่ดูนะครับอากาศเย็นเลยนะฝนเหมือนฝนจะตก รอลุ้นนะครับฝนตกนี่แจ๋วเลยนะ ตรงนี้หน่อขมนะครับหน่อขมมาจากเมืองกวนนะฮะ ขายโลละสามพันเดี๋ยว เดินเข้าไปเล่นตลาดหน่อย ไปหาซื้ออะไรติดมือไปกินข้าวเช้ากับน้องชายนะบาวเซียง โอ้ ลุ้นนะแต่จริงๆซำใต้นี่มันมันฝนตกแบบ บางทีมัน ไม่อยากตกมันก็ตกเลยเด้ <laughs> มันอยู่ใกล้เวียดนามไงครับ เวลามันอยากหนาวมันก็หนาวเลยนะหนาวแบบหนาวสะท้านเลยล่ะครับ แล้วก็เวลาร้อนมันก็ร้อนแบบตับแตกเหมือนกัน <laughs> ตลาดซำใต้นะครับ คนจะพากันมาแต่เช้านะครับ อย่างน้อยมาแต่เช้าตลาดโอ้คนในเมืองซำใต้นี่มีตลาดเดียวนี่แหละครับ มีตลาดอยู่ตลาดเดียวนี่แหละนะครับ ตลาดเล็กตลาดน้อยไม่มีนะครับใครอยากจะมาซื้อ อะไรก็มาที่ตลาดที่เดียวนี่แหละครับเมืองซำใต้นี่แหละ โอ้ ผักกูดไทยเลยเลยแม่ ห้าพัน โอ้อะ ช่วงนี้ช่วง หน้าดองนะครับไปร้องไปร้องคนซัมเตอร์ว่าไปร้องไปร้อง ร้องเอ๊ะ คือ วันละดองสองดองนะครับ งานแต่งอะ หาเงินใส่ซองแล้วครับตอนนี้ ผมก็ไม่เคยมาช่วงเช้าๆอย่างนี้สักทีหนึ่งนะหกโมงเช้า มีตลาดเดียวนั่นแหละครับทั้งเมืองซำใต้นะครับไม่มีตลาดน้อยนะหมู่บ้านใหญ่ๆก็ไม่มีตลาดนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากจะมาซื้ออะไรก็ต้องมาช่วงนี้นะครับ เช้า เอามาขายขายแล้วเขาก็เมื่อเฮือนนะเหลือน้อยนะครับ โซนนี้เนื้อหมูเนื้องัว ชิ้นหมูชิ้นงัว ผัก โอ้อันนี้อันนี้อะไรนี่น้ำอ้อย
น้อย
น้ำอ้อยเอ็ดเองโอ้
เออ
มาตั้งเลย
บ้านบ้านเฮือนนั่น
อยู่อยู่อยู่เคอๆนี่บ่
เออ
บ่ขายตัวเลยนี่
ชาวพัน
ท่อเรือสาวพัน
ไอ้นึงสาว ไอ้ พันเนี่ย ชาว
นี่บ่สาวพันโอ้เอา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 มาเอามาเอามาอันหนึ่ง เอามาอันหนึ่ง
เอามาอันนึง มาอันนึง สลีช่วยนะ สลีบ้าน
งามอยู่ เออที่ไปกินข้าวอยู่เฮือนเลยแม่ นี่เราจะซื้อไปฝากนี่ไปต้อนอยู่เฮือนเนี่ยเพิ่นผมมาขาย <laughs> แม่เบาเสียง <laughs> เออ มีแต่บัวเนี่ยมาแม่ เออก็เนี่ยกำลังที่ไป ที่ไปที่มาซื้อ แนวกินก่อน โอ้ป่า โอ้เป็นตะไปปิ้งอ่ะ
อะไรคะ
มีปลาคิงบ่ ปลาคิงบ่มีเนาะ ปลาน้อยนะครับ เดี๋ยวปลาคิงนี่ต้องไป นี่เนี่ยปลาคิง ปลาคิงกับตัวน้อยโอ้ย เดี๋ยว ช่วงนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย กล้วย ตันทางแล้วบ้านเนี่ย ถึงเข้ากล้องแล้วเจ้า <laughs> ตันทางโอ้ มากันเลยดิมักเอื้อ โอ้หน่วยงามฮะ มักอื้อ แม่ค้ากับงามเด้อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือหลังมาซื้อ มือหลังมาซื้อซอย ช่วงนี้หน่อขมเดี๋ยวนะ
อ๋อบ่เนาะของหมาย
เอนอน คือว่าปกติแล้วมันเดือนหนึ่งเอ มาเดือนสามเอ
ปกติก็เดือนสาม
เดือนสามบ่โอ
แม่น้ เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เพราะว่ามัน
อะไรเขาเจอพิษนะ เดือนสามเดือนสี่นี่เอเนาะ
แม่น เดือนหนึ่งนี่บ่บ่มีใช่ไหม
เออเอออยู่ซัมเตอร์นี่เนาะ
สี่แม่น
มาตั้งเนินนี่มาเมืองกวน
ก่อน
ว่าแล้วเมืองกวน นอขมเมืองกวนนะครับเอ
เออ
กันซัมเตอร์นี่ต้องเมืองกวนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะซื้ออาหารก่อนครับ ซื้อน้ำอ้อยไปต้อนมัน เดี๋ยวหาซื้อหมกแล้วบัดเนี่ย <coughs> โอ้ย ทาจริงๆใส่ไหมค่านะ
เอาเบอร์เก่าเข้ามาทอดไปเออเรียบร้อย
มีมกอะไรเด้ อะไรบกปลาฮะ
ตั้งนี้ป่าตั้งนี้ไก่
ปลานี่เขาเอาเป็นปลาเลยที่มามก
ป่าน้ำซ้ำนี่แหละ
โอเค เอาจากสองมก อาหารเช้าเมืองซำใต้นะครับ จะซื้อไปฝากบ่าวเสียง ปิ้งไก่ก็มีปิ้งปลาก็มี เพียบ ลาบหมูก็มีโอ้ย เดี๋ยวเทื่อหน้าค่อยมาซื้อ คือน้ำอ้อยเนี่ย จริงๆอยากจะเห็นแบบว่าเขาเขาทำนะตอนที่เขาทำนะครับ ยังทำแบบโบโบราณอยู่นะ เขา จะเรียกว่าหีบอ้อย แล้วก็เอาไปต้มเคี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นก้อน ตลาดซำใต้ก็มีแค่นี้แหละนะครับเนี่ย อันนี้ก็ร้านค้าก็ มีขายไม่เต็มแล้วครับ เข้ามาจอดข้างในนี่เสียเงินหมดนะฮะ แต่ถ้าจอดข้างนอกนี่ก็เสี่ยงรถเหี่ยรถหาย <laughs> ร้านอาหารเวียด ซำใต้นี่เป็นเมืองเล็กๆนะครับก็จะมีคนเวียดนามคนจีนมาค้าขายนะครับ มาเปิดร้านค้า มันก็เลยดูเป็นเมืองขึ้นมาหน่อยนะครับ นอกนั้นก็จะมีร้านค้าของคนซำใต้เองนะครับ เห็นว่ามีรถจากซำใต้ไป เชียงฮวานะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปถามบ่าวเสียงนะว่ามีจริงหรือเปล่า ส่วนนี้คือโรงเรียนมศ ซำใต้นะครับ บรรยากาศซำใต้ยามเช้าๆนะครับ โอ้มีสายหมอกคลอด้วยนะครับ จะตกจริงเปล่าถ้าตกนี่คือแบบโอ้โห หนาวเลยนะครับพอหนาวแล้วมันหมอกก็จะคลอแบบ ได้เรื่องเลยนะ อ๋อเขาจะมีอะไรเนี่ย อะไรวันนี้เขาบอกว่า จะตั้งเจ้าเมืองใหม่ มีพิธีกงพิธีการอะไรนะครับ เจ้าแขวงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ฉลองอะไรนะ สำนักงานเมืองใหม่ โอ้มางวดนี้บริเวณนี้สร้างเฮือนใหม่แล้ว แคมแคมซัมนี่แหละนะครับ แคมน้ำซัม ซำใต้นี่ ถ้าไม่ตั้งใจมานี่มาไม่ถึงนะครับทางมันหายแหงด้วยนะครับเรื่องของเรื่องนะครับ แม้กระทั่งคน ซำเหนือเองนะถ้าไม่ ไม่จำเป็นก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เฮือนพักใหม่นะครับ เจ้าของชื่อลุนไว้อย่างนั้นเด้นางลุน ก็สร้าง สร้างนานเหมือนกันนะ ไปโรงเรียนกันแต่เช้าจังเลยเด็กๆเนี่ย ซำใต้ก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีคนอพยพโยกย้ายไปอยู่ที่เวียงเยอะนะครับทุกวันนี้นะ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าที่ทำกินมันมีน้อยนะครับ ที่ราบมันน้อยนะครับประชากรมันเยอะนะ ซำใต้นี่เป็นเมืองที่มีประชากรเยอะที่สุดของ แขวงหัวพันนะครับ อันนี้ก็สร้างเฮือนใหม่อยู่ อันนี้เฮือนเก่า ซัมเตอร์ เมืองซัมเตอร์ เป็น เมืองนี้เป็น ไตแดงนะครับหรือว่า ไทยแดงหรือว่าไตแลง การก่อสร้างใหม่ๆก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะ แต่เริ่มมีให้เห็นนะครับอ๋อนี่ คนจากเขตนอกก็เริ่มที่จะเข้ามาสร้างเฮือนที่นี่นะครับ ไอ้น้องมงแล้วก็คนที่อยู่ทางเขตอื่น เท่าที่สังเกตนะครับเริ่มมี พืชเศรษฐกิจนะเริ่มปลูกกัน เมื่อไม่นานมานี้แหละครับ ก็คือบักสาลีนั่นแหละครับสาลีนะครับแล้วก็ หรือข้าวโพดนั่นแหละแล้วก็เขาจะมีการเลี้ยงสัตว์นะ ดังนั้นรายได้ก็จากเขตนอกนี่เขาก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ได้แล้วก็ไม่ค่อยมี มีที่ใช้เงินนะครับ <laughs> ก็ไปลงที่เฮือนอะไรเงี้ยนะ คน laos ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างดูอย่างเมือง เมืองซำใต้นี่ทั้งเมืองนี่นะครับ มีแค่ในบ้านพันสวรรค์นี่นะครับตลาดกลางนี่แหละครับตลาดในเมืองนี่แหละครับ ตลาดเดียว อันนี้เป็น ห้องเช่านะครับห้องแถว ให้เช่า โอ้ก็เริ่มมีการสร้างเฮือนอยู่หลายหลังแล้วเนี่ย อันนี้ก็ใหม่อันนู้นก็ใหม่นะ โอ้เข้ามาห้องบ่าวเสียงนี่ก็สร้างใหม่กันเยอะอยู่แล้วเนี่ย บ่าวเสียงก็สร้างเฮือนใหม่ยังไม่เสร็จดีนะครับยังไม่แล้วดี โอ้ดอกม่วงทำไมมาเป็น เป็นช้าจังเนี่ย นี่ก็กำลังสร้างใหม่ ต่ำหูกแต่เศร้าเลย อ่าเปิด เปิดไฟต่ำหูก มาทีไรก็หลงทุกทีครับมาเป็นสิบกว่าครั้งแล้วก็ยังหลง บ่าวเสียง เวียนกรรมเลยผมเนี่ย โอ้ มีหน้าถึงหลงนะเนี่ย เดินลัดมานะครับโอ้ยไกลเติบเหมือนกันนะเนี่ย นะครับเฮือนใหม่บ่าวเสียง เดี๋ยวมากินข้าวเช้าด้วยนะครับ กำลังนึ่งข้าวอยู่นะ
เอาไก่พี่น้องไก่พี่น้องมาสมก็ได้แต่ว่า
พ่อเฒ่าเพิ่นกำลังต้ม ต้มสมุนไพร
จะไปย่ามเด้อโอ้มาเนาะอายมาเด้อ
ต้ม อันก้อนมักแอบบ่พอ
ยินดีตอน ก็มาแอบเขาเป็นยาสมุนไพรแบบพื้นบ้าน
ก้อนมักแอบเข้ายาสมุนไพรนะครับแก้ตั้งทรง ก็คือความดันนั่นแหละไขมันในเลือดผมนี่มาเต็มเลยครับ
กำลังเก็บจะได้กินน่ะ จักว่าไอเอกจักว่าไม่จักเลยเริ่มยุมันยะเด้อคอยย่างคอย่ไปเพราะว่ายังบ่ทันสำเร็จเรื่องเวียกเรื่องงานเด้อ
เอ อ บรรยากาศอยู่เฮือนบ่าวเซียงนะครับ ยังไม่แล้วดีนะครับ
มาย่ามมาย่ามเนาะยินดีต้อนรับเนาะนี่ชมบรรยากาศทาง ถ้ามาย่าม
วิธีธรรมชนบทนะครับนี่ก็ยังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กินนะครับ อ่ะน้องไผ่ โอ้ ไก่เพอนี่
ไก่เฮา
บ่ กำลังฟักบ่ มอน แตกแล้วโอ้ นั่นนะฮะ เลี้ยงไก่ไว้กิน บรรยากาศ บรรยากาศดีนะครับเฮือนบ่าวเสียง เดี๋ยวมากินข้าวเช้านี้นะครับ โอ้ฝนเนี่ยมันมันจะมาหลอกๆเลยนะ ไม่จริงแล้วนะดูแล้วเนี่ยไม่ตกสักทีหนึ่ง แต่มันมากับสายหมอกอยู่ครับมาความเย็นอยู่ตอนเช้าๆจริงๆมันมันมันอารมณ์แบบนี้แหละครับที่ซำใต้นะ
โอ้ยอายคอยสุด อายฮักคอยสุดเนาะบ้านโดไทย เจอพี่เด้อ
เรากินยาสมุนไพรนะครับ พอเท่าเป็นต้มสุกินนะฮะ ยาดีไขมันของบ่าวเสียง จอกที่สองครับ จอกที่สองแล้ว
<laughs> โอ้นี่มาเสียก็กินได้
อ่าบ่าวเสียงก็กิน แล้วเราต้องพยายามจะบอกว่าให้หายาดีแข็งปังอยู่ <laughs> รับรองขายดี <laughs> นกเขาบอกขันนะ
เอาเท้านั่นเจอสะเกาะน่ะ ซอกมากิน
นี่พอพอเบาเสียงก็เคยเห็น
กำลังทำอาหารเช้าอยู่ครับ
ไอ้มิวก็
อันนี้ผัดผักกูด
ปะกุดกัวกุด
คั่วผักกูดนะ
กัวฟัดตัวไข่
คั่ว
โอ้ยโว้ยเลยว่ะ
อาหารธรรมชาตินะครับ กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟ้าก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกสักทีหนึ่งนะครับแต่ว่าดูแล้วไม่น่ารอดนะดูสายหมอกมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวแวะมากินกาแฟนะครับ เอ็ม พี Cafe เนี่ยแต่พ่อค้าไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ของบ่าวมั่นนะฮะ โอ้เพิ่นทำกาแฟแล้วอะไรเนี่ย โอ้เจ้าของเขาอยู่ใส่เนาะ Drip Coffee ซำใต้ District กาแฟซำใต้เพิ่นทำนะฮะ สำหรับคนชอบกาแฟดริปนะครับ นะแต่พ่อค้าไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว <laughs> แต่ลักขโมยไม่ได้หรอกครับเพราะว่าติดกล้องอยู่นะฮะ เดี๋ยวมากินกาแฟวันนี้ อันนี้นี่เป็นแบบเรือเนี่ย
อ่าแบบเป็นธงทรง
ถุงทรงกาแฟดริปป่ะ
แม่นะกาแฟ สด
อ๋อแบบนั้นนะ
อ่ามัน
ทงเท่าเลยนี่
แสนสามสิบกีบ
แสนสามสิบพันกีบโอ้
มันมีอ่าแบบ
แบบเดียว
ใส่เป็นธงทรงแล้วก็
โอ
ธง
้ กาแฟดิบ
ธงดิบ
อืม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 
ธงทรงกับธงใส่
ถุงหนึ่งมีจักกัน
ธงหนึ่งมีสิบสอง
สิบซอง
เลย
แล้วแบบกล้องดิ
คือกัน
คือกันโอ้แบบ
ต่างแต่ตัวบรรจุซื่อๆ
โอ้ตัวบรรจุโอ้โอเคโอเค
กาแฟสด
เดี๋ยวที่ซื้อไป เดี๋ยวที่ซื้อไปใส่ลองเบิ่ง
เจ้าเจ้า
ก็นี่นะครับแวะมากินกาแฟที่ เอ็ม พี Cafe เนี่ยนะ แถวบ้านถิ่นนะครับ มีอยู่ร้านเดียวนั่นแหละซำใต้ แต่ก็เป็นกาแฟดำนะครับ โอ้ดอกม่วงมัน ดกจริงบริเวณนี้เป็น โซนบ้านพี่น้อง laos สูงอยู่นะครับพี่น้องมงนะครับเงินแบบแบบเก่าๆเงินติดนี่นะฮะ มีอยู่หลายครอบครัวนะครับ แต่เราก็จะเห็นว่าทางโซนนี้เขาสร้างเฮือนใหม่กันอยู่หลายหลังนะ ก็เฮือนพี่น้องมงนั่นแหละครับนี่นะฮะ เฮือนใหม่ๆ เขาจะมีรายได้จากการขายของป่านะครับ ช่วงนี้ก็จะมีบักสาลีขายงัวขายควายนะครับ แล้วก็ขายพวกหมูไก่ส่งเวียดนะครับมันอยู่ใกล้เวียดนามไงราคาแพงนะ <laughs> เออทำมันเล่นไปนะครับ ขนาดเจ้าเมืองควันยังบ่นน่ะ เป็ดแพงไก่แพงนะครับ นะคนม้งเขาเก่งเขาขยันนะ ก็ขายให้เวียดนามนะครับ บรรยากาศครึ้มแต่ไม่ยอมตกสักทีฝนนะฮะ